คนเคยสงสัยไหมคะว่าคอนกรีตพิมพ์ลายคืออะไร และมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
ค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาไปรู้จักกันนะคะ
คอนกรีตพิมพ์ลายคืออะไรคะพี่แอน
มันเป็นคอนกรีตสำเร็จรูปแล้วก็อัดเพื่อขึ้นรูปแล้วก็พิมพ์ลายให้ตามลักษณะแบบลูกค้าต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยถ้าถ้าเรียกว่าเป็นคอนกรีตแบบเนี้ยความแข็งแรงมีมากเลยไหมคะ
มีแน่นอนเลยค่ะ
แข็งแรงเลยใช่ไหมคะพี่แอน
ใช่แล้วค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เอาไปใช้ทำอะไรบ้างคะ
อ่าก็จะปูพวกลานจอดรถทางเดินหรือว่าปูในสวน ซึ่งแต่ละรูปแบบเนี่ยลูกค้าสามารถกำหนดได้เลยนะคะ
อืม
ว่าอยากได้แบบไหนยังไงค่ะ
ค่ะ พี่แอนคะแล้วดีไซน์ของเขาเนี่ยค่ะ มีแบบไหนบ้างนอกจากสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้ว
ก็จะมีทั้งแผ่นเล็กและแผ่นใหญ่เป็นรูปดอกไม้หรือว่าแบบลายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ
อืม มีตัวอย่างให้ดูใช่ไหมคะไปดูกันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะค่ะนี่เลยค่ะน้องเจี๊ยบที่พี่พูดเมื่อกี้เนาะเนี่ยเป็นทั้งแบบลายดอกไม้
ค่ะ
หรือว่าเป็นแบบเหลี่ยมค่ะหรือว่าเป็นชิ้นเล็กๆก็มีค่ะตรงนี้คือได้รูปหลายรูปแบบได้เลยค่ะ
ลาย ค่ะ อืม ตัวนี้เราอยากได้แบบไหนเราก็เลือกได้เลยใช่ไหมคะ ว่าเราอยากได้รูปแบบเป็นดีไซน์แบบไหนบ้างเขามีให้เลือกหลายแบบ
ใช่ค่ะ ใช่สามารถแจ้งทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ เราออกแบบตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ และอยากจะมองหาวัสดุที่ใช้ทดแทนหิน สามารถเลือกเป็นคอนกรีตพิมพ์ลายได้เลยค่ะ และราคาของเขาก็ยังไม่แพงอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เจฟและพี่แอนก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ